อันนี้เป็นอะไรเพาะนี่นะคุณทำ
ของยาย รถยายหมูน้อย
อืมก็อูนี่ไม่ใช่ว่าโตรถติดล้ออย่างเดียวนะคะ มีฟาร์มหมูด้วยเดี๋ยววันหลังจะรีวิวฟาร์มหมูให้ตอนแรกๆก็คิดว่าแต่ถังขยะนี่แหละ แต่ที่นี่ โอ้นี่ พอปันตะรถไอ้รถขนรถเกี่ยวไปนี่แล้ว นี่นะคะ ก็ไม่ต้องใช้ถึงวิศวกรแล้วค่ะ ก็ พอก็ทำได้นี่ ก็ใช้ ก็ใช้เป็นเศษเล็กที่เหลือจาก จากการประกอบรถติดล้อนะคะเอามาใช้ให้มันเกิดประโยชน์ เพราะว่าเศษเล็กเศษน้อยเราก็จะเอามาใช้ทำหมดเลยนะคะ ก็ฟาร์มหมูก็นี่เขากอด ออกลูกที่นึงจักตัวนะแม่ หมูก็ยี่สิบตัวเนาะแม่นึง
แม่นึง สิบสองตัว
สิบสอง
ลูกมันลูกมัน ลูกสิบสองตัวต่อแม่
เราเราได้ตุงตัวจักตัวพอ
บางไง
ได้ได้ตุงตัวจักตัวที่มันออกลูกน่ะ
อ๋อแต่ละแม่หรือว่าทั้งหมด
แต่ละแม่แต่ละแม่
แต่ละแม่ก็บางครั้งก็สิบห้าสิบหกตัวก็มี
โอ้ นั่นน่ะ น่ะจะเกี่ยวเงินไปไว้ไหนลูกก็ทำอู่พ่อก็เปิดฟาร์มเลี้ยงหมูเลี้ยงงัวเนาะ <laughs> ของทุกอย่างก็ประดิษฐ์ขึ้นใช่เอง แต่ว่าเขาสงวนลิขสิทธิ์ไปให้เขาไปดูลูกหมูเขาดอก เดี๋ยวเองเข้าไปมันจะเกิดเชื้อโรคมันเป็นฟาร์มหมูที่ได้มาตรฐาน เขาไม่ให้เขามั่ว นี่พ่อแกก็อยู่ไม่ถูกเดนี่นะเขาถ่ายคลิปแกนี่นะ <laughs> นี่ก็ใครจะดูแบบอย่างก็ดูได้เด้อพ่อแกไม่ห่วงดอกแต่ว่า ถ้าใครที่จ้างก็ได้เด้อนี่ คิดไม่แพง ใช่เศษเล็กทำเป็นตะแกรงเล็กฉีกก็เศษเล็ก เอามาประดิษฐ์ประดอยทำ ภูมิปัญญาชาวบ้านเลย ที่ขนลูกหมู ตอนนี้กำลังจะใส่มือจับเพื่อที่ที่ไม่ให้แบบ นี่รถก็มีโล่ฝั่งหนึงใส่โล่เป็นฝั่งหนึงใส่โล่ตาย นี่ <laughs> มือจ้ะเพื่อนทำหัวเราะ แกเป็นนักประดิษฐ์เด้ แกทำโรงสีได้โรงสีนึงนั่นน่ะ แกประกอบขึ้นเองน่ะ นี่
ที่ไหนเขาที่ใส่อยู่หรอว่าโหลได้ยังมี
แกกำลังหาเหลี่ยมหามุม แต่ยูเดี๋ยวทำสีก่ออย่างงามเลยแหละที่นี่
มันมีเด็กไม่พี่ยา
นี่ก็เชื่อมมือจับเชื่อมมือจับก่อน อีกนะ <laughs> นี่อันนี้ขั้นตอนการเชื่อมมือนะคะ